สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบอลเด็ดสเต็ปแตก V สอง นะครับวันนี้ครับก็ยกมาสี่คู่สี่ตัวเช่นเดิมนะครับคู่แรกครับก็อยู่ที่รายการ เด เอฟ เบ โบคาวนะครับเป็นคู่ระหว่างไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านต้อนรับกันเป็นของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้เตะกันเที่ยงคืนขึ้นครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจและน่าจับตามองอีกคู่หนึ่งเลยครับมาครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ line up คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงฝากฝั่งเจ้าบ้านกันเลยครับคาดการณ์ line up สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงฝากฝั่งเจ้าบ้านครับวันนี้น่าจะมาระบบ สาม ห้า สองนะครับผู้จับตัวครับเชงนั่นของเซเทอร์ครับสามแนวรับครับใช้โรบินคูดยืนตรงกลางนะครับแล้วก็เชเต้ยืนฝั่งซ้ายกิสเซ่ยืนฝั่งขวานะครับแผงกองกลางครับใช้ด้านของเอลริสคิลี่นะครับอยู่เซนเตอร์มิดฟิลด์ครับแล้วก็ตกองกลางตัวทำเกมสองตัวครับใช้ด้านของฟาเรียสชาอีบีนะครับยืนคู่กับการฮูซูนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายใช้ด้านของบราวน์นะครับริมเส้นฝั่งขวาใช้ริสึโดอันนะครับสองกองหน้าตัวเป้าใช้อันสกาคานอฟยืนคู่กับเบิร์กกาดนะครับก็ถือว่าจัดทัพมาเต็มแผนเลยนะครับฝักฝั่งเจ้าบ้านต่อไปครับเราดูฝักฝั่งของบรูเซียดอร์ทมุนด์ทีมเยือนกันบ้างครับฝักฝั่งเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับวันนี้มาในระบบสาม หก หนึ่งนะครับผู้รักษาประตูครับใช้ด้านของโกเกโคเบลนะครับสามแนวรับครับใช้เชลเตอร์แบ็กนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเบนเชบาดี้นะครับยืนฝั่งซ้ายแล้วก็แอนตันยืนฝั่งขวานะครับเซนเตอร์ฟิลด์ครับใช้ทางด้านของปาสกาลกอสยืนคู่กับเฟริกมเนชานะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายใช้สเวนสันนะครับส่วนฝั่งขวาใช้ทางด้านของจูเลียนไลเอลสันนะครับและตัวเกมสองตัวครับใช้คาริบาเดยามิยืนคู่กับชูเวลเมกานะครับและกองหน้าตัวเป้านะครับใช้ทางด้านของกีราซีครับก็จะทับไปเต็มรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับต่อไปครับเราดู head to head สถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันต่อครับสถิติการพบเจอกันนะครับห้านัดหลังสุดรวมกันนะครับเป็นไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเก็บชนะได้หนึ่งเสมอหนึ่งแพ้แพ้ไปสามนะครับน่าเสือเป็นนะครับเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลยและที่กับกำแพงที่ตั้งขึ้นมานะครับเฉลี่ยแล้วครับตั้งขึ้นมาอยู่ที่กำแพงเสมอไปจนถึงกระทั่งกำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับกำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นี้ครับส่วนทีมตอนนั้นครับสามารถผ่านได้กับกำแพงเข้าวินไปได้สี่เกมจากการพบเจอกันห้าเกมนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากนะครับส่วนสูงต่ำในช่วงเต็มเกมครับเฉลี่ยแล้วจบ over ได้สามเกมนะครับแต่ว่ามีสองเกมล่าสุดเท่านั้นนะครับที่ไม่สามารถจบ over ได้ครับก็จบลงที่ under ตามลำดับครับส่วนในช่วงครึ่งเวลาครับจบ over ได้ที่สิบเกมเลยครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีนะครับสำหรับพี่ๆที่ชอบสาย over นะครับต่อไปครับเราไปดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านกันต่อครับสถิติฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตห้านัดหลังสุดรวมกันนะครับเก็บชนะได้หนึ่งเสมอหนึ่งแพ้แพ้ไปสามนะครับเปิดมานะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านส่วนการผ่านที่เก็บกำแพงตัวนี้ครับเฉลี่ยแล้วสามารถเข้าวินในเกมล่าสุดเกมเดียวเท่านั้นเองนะครับสถิติแย่จัดเลยส่วนสูงต่ำชุดเต็มเกมครับเฉลี่ยแล้วนะครับจบ over ได้สี่เกมติดเลยนะครับก่อนที่นัดล่าสุดนี้จะไม่สามารถจบ over ได้ครับส่วนในช่วงครึ่งวันแรกครับจบ over ได้ห้าเกมติดห้าเกมรวดเลยนะครับถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเจ้าบ้านไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตครับต่อไปครับเราดูฟอร์มการเล่นฝักฝั่งทีมเยือนกันต่อครับฟอร์มการเล่นฝักฝั่งทีมเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับห้านัดหลังสุดนี้เก็บชนะได้สามเสมอหนึ่งพ่ายแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับถือว่าฟอร์มดีครับเมื่อเทียบกับเจ้าบ้านดูดีกว่าอย่างชัดเจนเลยส่วนการผ่านที่เก็บกำแพงนะครับเฉลี่ยแล้วสามารถเข้าวินได้สามเกมจากห้าเกมในการลงเล่นของเขานะครับสถิติค่อนข้างดีส่วนสูงต่ำในช่วงเต็มเกมครับเฉลี่ยแล้วสามารถจบ over ได้สามเกมนะครับส่วนช่วงครึ่งเวลาแรกครับสามารถจบ over ได้สี่เกมติดสี่เกมรวดก่อนที่เกมล่าสุดนั้นจะไม่สามารถจบ over ได้ครับนี่ก็น่าจะเป็นสถิติที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับฝั่งฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมเยือนครับต่อไปครับเราดูแฮนดิแคปเปิดนะครับหลายคู่นี้กันต่อครับแฮนดิแคปเปิดนะครับหลายคู่นี้ครับยกมาหนึ่งสำนักเช่นเดิมครับสวัสดีครับแฮนดิแคปกำแพงเปิดที่กำแพง ศูนย์จุดสองห้า นะครับแล้วตอนนี้ครับกำแพงก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า เช่นเดิมนะครับเรนเจอร์บ้านครับจากเดิมเปิดไปที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ตอนนี้ครับไหลลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เรนทีวีครับเปิดไปที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ตอนนี้ครับไหลขึ้นไปอยู่ที่ ศูนย์จุด เก้าสี่ และกับกำแพงที่เปิดมา ศูนย์จุดสองห้า นะครับเรทเจ้าบ้านทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างดูใกล้เคียงสูสีกันมากเลยนะครับต่อไปครับเราดูอัตราหนึ่งคูณสองกันบ้างครับหนึ่งคูณสองตอนนี้ครับเรทเจ้าบ้านเปิดที่ สองจุดแปดเก้า ตอนนี้ครับไหลลงมาอยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ เรทเสมอครับเปิดที่ สามจุดสี่สี่ ตอนนี้ครับไหลลงมาอยู่ที่ สามจุดสี่สอง เรทเพียงครับเปิดมาที่ สองจุดศูนย์หก ตอนนี้ครับไหลขึ้นไปอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสอง นะครับหนึ่งคูณสองตอนนี้ครับเรทเจ้าบ้านทีมเยือนรวมกระทั่งเสมอเนี่ยดูค่อนข้างใกล้เคียงสูสีกันเลยนะครับและติมองว่านะครับคู่นี้ครับมีโอกาสที่จะเสมอกันค่อนข้างสูงเลยนะครับและจาก line up ที่เราหยิบยกขึ้นมาเมื่อทุกครับตัวผู้เล่นของทั้งคู่เนี่ยถือว่าตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วนะครับดูใกล้เคียงสูสีกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านหรือทีมเยือนนะครับก็ถือว่าจัดทัพมาเต็มรูปแบบที่จะปะทะกันค่ำคืนนี้เลยนะครับฟอร์มการเล่นเมื่อพบเจอกันนะครับจะเป็นเสือเหลืองบุเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่จะทำได้ดีกว่านะครับและฟอร์มการเล่นในช่วงห้านัดที่ผ่านมานะครับก็เป็นดอร์ทมุนด์นะครับที่ทำได้ดีกว่าเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ากับกำแพงที่เปิดมานะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเรทเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ใกล้เคียงสูสีกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านและทีมเยือนนะครับจะให้แข่งตึงเอ็นเอียงไปฝั่งของเจ้าบ้านอยู่เล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับและหนึ่งคูณสองครับเรทก็คงให้ใกล้เคียงสูสีกันนะครับแต่ว่าหนึ่งคูณสองนี้จะให้ค่อนข้างแข่งตึงไปฝั่งของทีมเยือนอยู่เล็กน้อยครับแต่ว่ามันเล็กน้อยจริงครับและคู่นี้ครับอย่างที่บอกครับมีโอกาสที่จะเสมอกันค่อนข้างสูงครับและจากสถิติที่ยกขึ้นมาตรงนี้ครับตีน้อยก็ขอเลือกเชียร์ที่ไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้านก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าคาดการณ์ว่าคู่นี้ครับน่าจะเสมอกันที่สองประตูต่อสองครับและเลือกที่พระรองไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้านกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ตรงนี้ครับและโอเวอร์นะครับในช่วงเต็มเกมนั้นตีคิดว่านะครับต้องรอดูกันครับว่ากำแพงจะเกิดมาที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าช่วงครึ่งเวลาแรกนั้นครับตีคิดว่าจบโอเวอร์แน่นอนครับต่อไปครับเรามาดูกันที่คู่ถัดไปกันเลยคู่ถัดไปของเราครับอยู่ที่กันโชเซราอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างเลเช่เปิดบ้านต้อนรับกันของนาโปลีครับคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนครึ่งเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับตารางคะแนนของคู่นี้กันต่อเลยครับดูอันดับตารางคะแนนครับดูฝักฝ่ายของเจ้าบ้านเลเช่ก่อนเลยครับตอนนี้ครับเลเช่ลงเล่นไปแล้วนะครับหกเกมเก็บชนะได้หนึ่งเสมอไปสามพ่ายแพ้ไปสี่นะครับทำได้เจ็ดประตูเสียสิบสามประตูลูกต่างประตูเสียรบหกลูกครับมีหกแต้มแล้วนะครับอยู่อันดับสิบหกของตารางคะแนนกันโชเซอาเลยครับถือว่าฟอร์มเริ่มต้นมาแย่จัดๆเลยวิเคราะห์กันสักหน่อยครับลงเล่นไปแปดเกมทำได้เจ็ดประตูเดียดเฉลี่ยแล้วนะครับทำได้เกือบหนึ่งลูกต่อเกมนะครับแต่ว่าแค่เกือบเท่านั้นครับแต่ว่าเสียไปสิบสามประตูเนี่ยเสียไปลูกกว่าๆต่อเกมเลยทีเดียวครับถือว่าเกมรุกค่อนข้างแย่เกมรับมีปัญหาครับต่อไปครับเราดูฝั่งของทีมเยือนนาโปลีกันบ้างครับนาโปลีตอนนี้ครับถือว่าทำได้ดีจัดเลยครับลงเล่นไปแปดเกมเท่ากันนะครับเก็บชนะได้หกนะครับพ่ายแพ้ไปสองทำได้สิบห้าประตูเสียแปดประตูครับลูกต่างประตูที่เสียบวกเจ็ดลูกมีสิบแปดแต้มแล้วนะครับเขานำจ่าฝูงเลยอันดับหนึ่งของกันโชซิดาครับวิเคราะห์กันเลยครับลงเล่นไปแปดเกมเนี่ยทำได้สิบห้าประตูเนี่ยต่อเกมเนี่ยเกือบสองลูกเลยทีเดียวนะครับและเสียไปแปดประตูเนี่ยเฉลี่ยนะครับต่อเกมเนี่ยเสียหนึ่งลูกนะครับก็ถือว่าเกมรับค่อนข้างที่จะรับได้อยู่ครับแต่ว่าเกมรุกเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับต่อไปครับเราดู line up คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคู่นี้กันต่อครับคาดการณ์ line up สิบเอ็ดผู้เล่นจริงครับดูฝั่งเจ้าบาเรเช่ก่อนเลยครับวันนี้คาดการณ์ว่าน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้ตับตู้ครับใช้ด้านของฟักคนนะครับซีนรับครับใช้กันโลนะครับยืนแบ็กซ้ายดานโรเวกายืนแบ็กขวานะครับกัสปายืนคู่กับเดียโก้กาเบียลนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับแผงกกลางครับใช้รามาดาตี้นะครับยืนคู่กับเบริชานะครับในตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ครับแซมนรุกครับใช้เฮลการสันนะครับยืนตรงกลางนะครับเตโตโมเรเต้ครับยืนปีกซ้ายนะครับเปียรติยืนปีกขวาและกองหน้าตัวเป้าใช้นั่นของนิโคลาสตูริตนะครับก็ถือว่าจะทับเต็มรูปแบบเลยนะครับเรเช่ต้อนรับกำลังของจ่าฝูงอย่างนาโปลีวันนี้ครับส่วนฝั่งนาโปลีครับมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับผู้ตับตู้ครับใช้มาริโควิดซาวิดนะครับซีนรับครับใช้สปินัสโซรายืนแบ็กซ้ายนะครับดิราเรโซยืนแบ็กขวานะครับฮวนเคซุสยืนคู่กับบูออนจิออโมนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับแผงกลางครับใช้บิลลี่กิมัวครับยืนเซนเตอร์มิดฟิลด์ครับตัวทัพเกมสองตัวครับใช้แซมโบอังกิซ่ายืนคู่กับเควินเดอะบอยนะครับปีกซ้ายใช้สกอตแม็กโทมิเน่ครับปีกขวาใช้ทางด้านของปริตาโนกองหน้าตัวเป้าใช้เดวิดเนเรสนะครับก็ถือว่าจะทับมาเต็มรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับฝั่งนาโปลีทีมเยือนครับต่อไปครับเราดู head to head สถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันต่อครับ head to head สถิติการพบเจอกันนะครับห้านัดสุดลงด้วยกันครับเรเช่ไม่เคยเก็บชนะจากนาโปลีได้เลยส่วนไปหนึ่งพ่ายแพ้ไปสี่นะครับน่าเสือเปิดมานี้ครับเป็นนาโปลีดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับที่พบเจอกันนะครับเช่นแล้วก็ตั้งขึ้นมาที่กำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปจนถึงกระทั่งกำแพง หนึ่งจุดห้า กันเลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างสูงจัดเลยและทีมพระเอกนั้นนะครับสามารถผ่านกับกำแพงเข้าวินได้สองเกมเท่านั้นจากการปะทะกันห้าเกมนะครับสูงต่ำในช่วงเต็มเกมครับเช่นแล้วจบโอเวอร์ได้สองเกมเท่านั้นนะครับและจบ under สามเกมติดกันเลยนะครับตัวนี้ครับและช่วงครึ่งวันแรกครับสามารถจบโอเวอร์ได้สามเกมตัวนี้ครับก็น่าจะเป็นสถิติที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการพบเจอกันของคู่นี้ต่อไปครับเราดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านกันต่อเลยแต่ที่ฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านเรเช่ครับห้านัดสุดลงด้วยกันนะครับเก็บชนะได้หนึ่งเสมอสองพ่ายแพ้ไปสองเกมนะครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีสักเท่าไหร่เลยส่วนการแพ้ที่กับกำแพงข่าวครับชินและสามารถเข้าวินได้เพียงสองเกมจากการลงเล่นห้าเกมนะครับและสูงต่ำช่วงเต็มเกมครับสามารถจบโอเวอร์ได้สามเกมส่วนช่วงครึ่งวันแรกครับสามารถจบโอเวอร์ได้สี่เกมนะครับนี่ก็น่าจะเป็นสถิติที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเลเช่เจ้าบ้านครับต่อไปครับเราดูฟอร์มการเล่นทีมเยือนกันต่อครับฟอร์มการเล่นนาโปลีทีมเยือนครับห้านัดสุดลงด้วยกันนะครับเก็บชนะได้สามนะครับพ่ายแพ้ไปสองฟอร์มนี้ก็ถือว่าดูดีกว่าเจ้าบ้านครับแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ายังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เลยนะครับส่วนการผ่านที่เก็บกำแพงเก่าครับชินแล้วสามารถเข้าวินได้สองเกมจากการเล่นห้าเกมนะครับถือว่าสถิติค่อนข้างแย่นะครับสูงต่ำชุดเต็มเกมครับจบโอเวอร์ได้สี่เกมและช่วงครึ่งเวลาแรกครับจบโอเวอร์ได้ห้าเกมติดห้าเกมรวดเลยนะครับนี่ก็น่าจะเป็นสถิติที่ดีที่สุดสำหรับทีมเยือนนาโปลีจ่าฝูงนะครับก็คือการจบโอเวอร์นะครับทั้งในช่วงเต็มเวลาและช่วงครึ่งเวลาแรกครับต่อไปครับเราดูแฮนดิแคปเปิดแฮนดิแคปรายของคู่นี้กันต่อเลยครับแฮนดิแคปเปิดแฮนดิแคปรายครับอยู่ยกมาหนึ่งสำนักเช่นเดิมครับสำหรับที่แฮนดิแคปกำแพงตั้งขึ้นมาที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ครับแล้วนะครับแฮนดิแคปรายกำแพงก็คงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ เช่นเดิมนะครับถือว่าตั้งขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยเรจะบ้านครับจากเดิมไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ตอนนี้ครับรายลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม เรตติ้งครับจากเดิมไปที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ตอนนี้ครับรายขึ้นไปอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับแฮนดิแคปกำแพง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ครับเรทค่อนข้างแข็งตึงไปที่เจ้าบ้านอยู่เล็กน้อยครับแต่โดยรวมนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ใกล้เคียงสูสีกันเลยนะครับส่วนในคู่สองสำหรับครับเรทเจ้าบ้านไปที่ หกจุดสี่ศูนย์ และตอนนี้ครับรายลงมาอยู่ที่ ห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับเรทเสมอไปที่ สามจุดแปดเจ็ด ตอนนี้ครับรายลงมาที่ สามจุดเจ็ดหก นะครับเรททีมเจ็ดไปที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ตอนนี้ครับรายขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับหนึ่งคู่สองสำหรับครับมอนะครับให้ทีมเยือนจากนาโปลีเนี่ยมีโอกาสอัตราการชนะมากกว่าเจ้าบ้านนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเรทอัตราของเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่านะครับแตกต่างกันอยู่ที่ ห้าถึงหก เท่ากันเลยทีเดียวนะครับและจากสถิติที่ตีได้ยกขึ้นมานะครับ line up คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับก็เห็นได้ว่าตำแหน่งตำแหน่งแล้วครับผู้เล่นนาโปลีดูค่อนข้างที่จะมีภาษีดีกว่าอยู่พอสมควรนะครับตั้งแต่ผู้จับตัวไปจนถึงกองหน้านะครับรวมกระทั่งนะครับรายชื่อตัวสำรองด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันดับของตารางคะแนนครับจะเห็นได้ว่านะครับเกมรับเกมรุกของเจ้าบ้านค่อนข้างที่จะดูมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามนะครับแต่ว่าทีมเยือนนั้นค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือเกมรุกก็ตามนะครับสถิติการพบเจอกันนะครับก็เป็นนาโปลีที่ทำได้ดีกว่าและดีกว่ามากด้วยนะครับสถิติย้อนหลังนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับนาโปลีก็ดูดีกว่าแบบนี้ครับถึงแม้นะครับแฮนดิแคปกำแพงที่เปิดขึ้นมานะครับ หนึ่งจุดศูนย์ เรทจะค่อนข้างให้แข่งตึงเป็นฝั่งของเจ้าบ้านก็ตามนะครับแต่มันก็เล็กน้อยเท่านั้นเล็กน้อยจริงๆส่วนในคู่ตอนครับเรทค่อนข้างที่จะให้แข่งตึงมาฝั่งของทีมเยือนนาโปลีเนี่ยจะจัดเลยครับ และคู่นี้ครับตีคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับและก็คิดว่านะครับน่าจะเป็นนาโปลีทีมเดียวนะครับที่น่าจะผ่านแฮนดิแคปกับแผนนี้ไปได้อย่างน้อยก็สองประตูต่อศูนย์ครับและคิดว่านะครับคู่นี้น่าจะจบโอเวอร์ในช่วงครึ่งเวลาแรกด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนช่วงเต็มเวลาครับหากกำแพงตั้งขึ้นมาไม่เกิน สองจุดห้า ตีคิดว่าก็น่ามีโอกาสผ่านเช่นเดียวกันนะครับต่อไปครับเราไปดูกันที่คู่ถัดไปกันต่อเลยครับคู่ถัดไปครับก็อยู่ที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีเช่นเดิมครับเป็นคู่ระหว่างอาตาลันตาครับเปิดบ้านต้อนรับกำลังของเอซีมิลานครับคู่นี้เตะกันตีสองสิบห้าทีครับอาจจะดึกกันสักหน่อยครับแต่เช่นเดิมครับคู่นี้ครับรับประกันมันแน่นอนและคู่นี้ครับผลสรุปจะอยู่ที่ครอบครัวของตีน้อยเท่านั้นนะครับท่านไหนครับที่ต้องการติดตามผลสรุปคู่นี้ครับสามารถจิ้มไปที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยครับจะมีช่องทางติดต่อตีน้อยอยู่ครับหรือสามารถจิ้มเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ตีน้อยช่องบอลเด็ดสเต็ปแตกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่ถัดไปกันต่อเลยดีกว่าครับคู่ถัดไปครับเป็นคู่สุดท้ายของเราครับอยู่ที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์คัพนะครับเป็นบอลถ้วยของโปรตุเกสนะครับเป็นคู่ระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับเปิดบ้านต้อนรับของอันเวกาครับคู่นี้เตะกันตีสามสิบห้าครับว่าคู่ที่แล้วดึกแล้วนะครับคู่นี้ดึกกว่าคู่ที่แล้วเสียอีกนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูคาดการณ์ line up สิบเอ็ดผู้เล่นจริงคู่นี้กันต่อเลยครับคาดการณ์ line up สิบเอ็ดผู้เล่นจริงครับดูฝั่งของเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนกันเลยครับวันนี้คาดการณ์ว่าน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้ตับตุกครับใช้แม่งของรุยซินวาซินรับใช้เราโคยืนแบ็กซ้ายครับใช้อีวานเฟสเนต้ายืนแบ็กขวานะครับโคโอมองเดยืนคู่กับกอซโรอินาชิโอนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับแผงกกลางครับใช้แม่งของชูมาเด้นะครับยืนคู่กับโจอัลชิโมเอตนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์ครับสามแนวรุกครับใช้จินกราวนะครับอยู่ตรงกลางเปโดกอสเวสนะครับยืนปีกซ้ายครับปีกขวาใช้ทางด้านของคาตัมโบนะครับและกองหน้าตัวเป้าใช้ทางด้านของรุยโซเรสครับก็จัดทัพมาเต็มรูปแบบเลยวันนี้ครับฝั่งฝ่ายของสปอร์ติ้งริดบอนนะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนนะครับอันเวกาครับวันนี้มาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับผู้ตับตู้ครับใช้เดโกเมสนะครับสามแนวรับใช้เชอร์จี้โกเมสยืนตรงกลางครับมีบิยูยืนฝั่งซ้ายครับนาเวสยืนฝั่งขวานะครับสองกองกลางครับใช้อมริมยืนคู่กับชาบิดนะครับวินแบ็กฝั่งซ้ายใช้ทางด้านของซิซูบ้านะครับส่วนฝั่งขวาใช้นาบิลดูไอซีนะครับสามตัวรุกครับใช้ฟิเกเรโตนะครับยืนปีกซ้ายรินคอนยืนปีกขวาแล้วก็มาเรซี่ครับยืนกองหน้าตัวเป้านะครับวันนี้ก็ถือว่าจัดทัพมาเต็มรูปแบบเลยนะครับฝั่งฝั่งของอเวกาทีมเยือนนะครับต่อไปครับเรามาดู head to head สถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันต่อครับคู่นี้ครับพบเจอกันมาสามครั้งสามคราวเท่านั้นนะครับและเป็นฝั่งฝั่งของสปอร์ติ้งริดบอนนะครับเก็บชนะได้สองครั้งพ่ายแพ้ไปหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับก็ถือว่าน่าเชื่อไปมากนะครับเป็นริดบอนนะครับที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแฮนดิแคปตรงนี้ครับเมื่อทั้งคู่พบเจอกันตลอดสามนัดที่ผ่านมานะครับกำแพงก็เปิดไปที่ ศูนย์จุดห้า ไปจนถึงกระทั่งกำแพง หนึ่งจุดเจ็ดห้า กันเลยทีเดียวนะครับส่วนการผ่านแฮนดิแคปกำแพงครับทีมพระเอกนั้นสามารถผ่านเข้าวินได้สองเกมจากการพบเจอกันสองเกมนะครับก็ถือว่าผ่านมาตรฐานสูงต่ำชุดเติมเกมครับจบโอเวอร์ได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับและสามารถจบ under ได้สองเกมติดสองเกมรวดเลยทีเดียวนะครับและในช่วงครึ่งเวลานะครับสามารถจบโอเวอร์นะครับได้สามเกมติดสามเกมรวดเลยนะครับนี่น่าจะเป็นสถิติที่ดีสุดแล้วนะครับสำหรับการพบเจอกันของทั้งคู่ต่อไปครับเราดูฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านกันต่อครับฟอร์มการเล่นเจ้าบ้านนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนห้านัดหลังสุดรวมด้วยกันนะครับเก็บชนะได้สองเสมอสองพ่ายแพ้หนึ่งนะครับฟอร์มดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ไม่ได้แย่แน่นอน ส่วนการผ่านที่แคบกำแพงข่าวครับชินแล้วผ่านเขาวินได้ สอง เกมนะครับจากการลงเล่น ห้า เกมล่าสุดนี้ครับถือว่าไม่ผ่านมาตรฐานนะครับส่วนสูงต่ำชุดเต็มเกมครับชินแล้วจบโอเวอร์ได้ สี่ เกมนะครับและสามารถจบโอเวอร์ได้ สาม เกมติด สาม เกมรวดตรงนี้ด้วยเลยนะครับและช่วงครึ่งวันแรกครับสามารถจบโอเวอร์ได้ ห้า เกมติด ห้า เกมรวดเลยนะครับนี่น่าจะเป็นสถิติที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับสำหรับมาดูฟอร์มการเล่นของทีมเยือนกันบ้างครับฟอร์มการเล่นทีมเยือนนะครับอัลเวกาห้านัดสุดนี้เก็บชนะได้สองเสมอหนึ่งพ่ายแพ้สองเกมนะครับฟอร์มการเล่นดูไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่เลยเมื่อเปรียบเทียบกับสถิติเจ้าบ้านครับส่วนการผ่านที่แคบกำแพงนะครับชินแล้วสามารถเข้าวินได้สองเกมจากห้าเกมสุดในรวมธุรการนะครับถือว่าไม่ผ่านมาตรฐานนะครับส่วนสูงต่ำชุดเต็มเกมครับเช่นแล้วนะครับจบโอเวอร์ได้สี่เกมนะครับและสามารถจบโอเวอร์ได้สามเกมติดสามเกมรวดเช่นเดียวกับเจ้าบ้านเลยส่วนในช่วงครึ่งวันแรกครับสามารถจบโอเวอร์ได้ห้าเกมติดห้าเกมรวดนะครับสถิติเท่ากันกับเจ้าบ้านเลยนะครับและสังเกตดีครับสถิติการจบโอเวอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเต็มเวลาหรือช่วงครึ่งวันแรกครับค่อนข้างที่จะดีทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านและทีมเยือนต่อไปครับเราดูไอ้ที่กับเปิดนะครับรายคู่นี้กันไอ้ที่กับเปิดนะครับรายครับยกมาหนึ่งสำนักเช่นเดิมครับสวัสดีครับไอ้ที่กับกำแพงตั้งขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับถือว่าสูงจัดเลยครับแฮนดิแคปไหลก็คงอยู่ที่ตั้ง สองจุดศูนย์ศูนย์ เช่นเดิมนะครับเรือจะบ้านครับเปิดไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ตอนนี้ก็คงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเรททีมครับเปิดไปที่ ศูนย์จุดแปดห้า ตอนนี้ก็คงไม่เปลี่ยนแปลงครับแฮนดิแคปกำแพงที่ตั้งขึ้นมานะครับ สองจุดศูนย์ศูนย์ ครับเรทค่อนข้างแข็งตึงไปที่ทีมเยือนอย่างชัดเจนเลยนะครับส่วนหนึ่งคูณสองสวัสดีครับเรทจะบ้านเนี่ยเปิดไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ตอนนี้ก็คงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเรทเสมอไปที่ ห้าจุดแปดศูนย์ ตอนนี้ก็คงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเรททีมเยือนครับเปิดไปที่ เก้าจุดหกศูนย์ นะครับตอนนี้ก็คงอยู่ที่ เก้าจุดหกศูนย์ ไม่เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันหนึ่งคูณสองสวัสดีครับมองว่าเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยโอกาสอัตราการชนะเนี่ยค่อนข้างมากกว่าทีมเยือนอย่างมากเลยครับเฉลี่ยแล้วครับก็อยู่ที่ แปดถึงเก้า เท่ากันเลยเดียวครับเนื่องจากว่าอัตราเนี่ยค่อนข้างแตกต่างและแข็งตึงจัดเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านและจากสถิติที่ตียิบขึ้นมาเมื่อสักครู่ครับ line up คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยดูน่าจะมีนักเตะที่ค่อนข้างมีภาษีดูดีกว่าแข็งแกร่งกว่านะครับหลายตำแหน่งเลยสถิติการพบเจอกันเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ขาดลอยสักเท่าไหร่นะครับแต่จะเป็นเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนที่ทำได้ดีกว่านะครับฟอร์มการเล่นนะครับก็ถือว่าเจ้าบ้านดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเล็กน้อยเท่านั้นส่วนทีมเยือนนั้นดูฟอร์มไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับและที่กับกำแพงที่เปิดมา สองจุดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ครับเรทค่อนข้างแข็งตึงไปที่ทีมเยือนอันเวกานะครับแต่ว่าหนึ่งคูณสองนะครับเรทค่อนข้างแข็งตึงจะจัดเลยมากกว่ากัน แปดถึงเก้า เท่านะครับให้ทางฝั่งของเจ้าบ้านครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับระยะจากตัวนี้ครับลิสบอนเองนะครับก็เคยพ่ายแพ้หรือปาใจกับฝั่งของอัลเวกาเช่นเดียวกันนะครับจากสถิติการพบเจอกันด้วยครับและสถิติที่ผ่านมาครับสังเกตดีครับเมื่อสักครู่ครับจบกันไปนะครับไม่เกินสองลูกสองเมล็ดเลยครับและค่ำคืนนะครับติคิดว่านะครับน่าจะอยู่ฝั่งฝั่งอัลเวกาทีมพระรองนะครับน่าจะดูดีมีชัยมากกว่านะครับเนื่องจากว่าคิดว่าครับกำแพงน่าจะสูงเกินไปสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอนถึงแม้เขาจะเล่นในบ้านก็ตามนะครับก็คาดว่าได้จบที่สองประตูต่อหนึ่งครับเนื่องจากว่ารายการนี้เป็นบอลถ้วยด้วยนะครับก็อันเวก้าน่าจะใส่เต็มที่เต็มสูบเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าในลีกนั้นนะครับก็ไม่น่าจะวัดความต่อเนื่องได้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับทีมชั้นนำของลีกและสูงต่ำในช่วงเต็มเกมครับติคิดว่าน่าจบโอเวอร์นะครับในช่วงครึ่งวันแรกและช่วงเต็มเวลาเช่นเดียวกันนะครับและก็จบแล้วนะครับกับทั้งสี่คู่ที่ยกขึ้นมานะครับเพื่อให้พี่วิเคราะห์พิจารณาร่วมกันนะครับและคิดเห็นเช่นไรกันบ้างครับก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับและวันนี้ครับติจีพวกคู่ไหนขึ้นมาบ้างนะครับก็อย่าลืมครับสามารถติดตามรับชมรับฟังที่หน้าช่องบอลเด็ดแตก V สอง ของตีน้อยรับเต็บได้เลยนะครับและวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับตีน้อยก็ขอตัวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ